สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับ นะครับเป็นสินค้าจากแอป Shopee เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเป็นแว่นตานะครับกรองแสงสีฟ้านะครับหรือว่าแสงสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเป็นแว่น เป็นแว่นตากรองแสงสีฟ้านะครับหรือว่าแสงสีน้ำเงินนะครับ ใช้ป้องกันดวงตาของเรานะครับเวลา เรานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับเวลาทำงานเล่นเกมนานๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยลดอาการปวดตาได้นะครับ จะช่วยกรองแสงสีฟ้านะครับจะทำให้เราไม่ปวดตานะครับ เล่นเกมบ่อยๆก็ต้องใส่แว่นนะครับ เพื่อกรองแสงสีฟ้านะครับ เพื่อเป็นการป้องกันดวงตาของเรานะครับ ท่านที่เล่นมือถือบ่อยๆก็ใส่ได้นะครับตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ใส่ขับรถ ใช้ใส่ขับรถในยามค่ำคืนก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ป้องกันแสงสีฟ้านะครับแล้วก็เป็นเลนที่ตัดแสงได้นะครับตัวนี้นะครับเวลาเราขับรถตอนกลางคืนนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็น ขาแบบขาดำเงานะครับตัวนี้นะครับในร้านนะครับจะมีสีดำด้านด้วยนะครับ จะเป็นขาดำด้านด้วยนะครับจะมี2แบบให้เลือกนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเลนนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ท่านที่สายตาสั้นนะครับ สามารถนำกรอบตัวนี้นะครับไปเปลี่ยนเลนได้นะครับ ร้านทั่วไปก็เปลี่ยนได้นะครับและก็ในแอป Shopee นะครับในร้านที่ผมสั่งซื้อมานะครับ เขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเลนสายตาสั้นสายตายาวได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องติดต่อเจ้าของร้านก่อนนะครับเพื่อที่จะ เปลี่ยนเลนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมสั่งมานะครับราคา45 บาทนะครับ ราคา45 บาท ก็ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็ เป็นการป้องกันดวงตาของเราด้วยนะครับมองดีๆนะครับมันก็จะสะท้อนนะครับ มันก็จะสะท้อนเป็นเลนตัดแสงนะครับตัวนี้นะครับ ป้องกันแสงสีฟ้าแสงสีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆไปกดสั่งกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะกดสั่งนะครับ กด Subscribe ก่อนนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปกดสั่งแว่นกันนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปกดสั่งกันได้นะครับ ยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ